ครูบาฉันข้าวเปล่า ไม่เศร้าโศก มีชัยโชค ชูช่วย ด้วยกุศล มีสติปัญญา อย่ากังวล ไม่มืดมนพึ่งตน พ้นทุกข์จริง ครูบาฉันข้าวเปล่า จิตเบาว่าง ไม่เจิดจางความดี มีสุขยิ่ง กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ หายชังชิง ไม่ทอดทิ้งคุณธรรม ย่อมจำเริญ